สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาต้มจืดผักหวานเนาะค่ะเนาะ นี่ผักหวานป้าเดือนก็เตรียมแล้ว หมูสับก็ปรุงอย่างดีแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่ผักหวาน ต้มจืดผักหวานเนาะค่ะเนาะ หมูสับเฮาก็ปรุงใส่พริกไทยเล็กน้อย ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลตัดน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ มันเดือดแล้วป้าเดือนก็สิใส่ผักหวานลงไปค่ะ ใส่ผักหวานลงไป ผักหวานก็เฮ็ดต้มจืดได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแกงได้ เฮ็ดต้มจืดได้ เฮาเอามาผัดก็ได้ เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ ป้าเดือนก็เลยเอามาต้มจืด ต้มจืดหมูสับคือกันกับเฮาเฮ็ดตำลึงบาช่อน่ะค่ะ แบบเดียวกันน่ะ แต่ว่านี่มันเป็นผักหวานเนาะค่ะเนาะ อยากให้มันนัวก็ใส่ก้อนซุปคนอร์ลงไปเด้อค่ะเด้อ จักก้อน พอให้มันสุกจักนั่นจักหน่อย ป้าเดือนก็สิตักขึ้นมาใส่ถ้วย เอาไปตั้งโต๊ะให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็กินแซ่บ เป็นน้ำซุปยามมื้อเช้าอีก ป้าเดือนก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส เอาไว้ติดตามป้าเดือนคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิมาเฮ็ดกับข้าวบ้านๆ กินง่ายๆ ให้เบิ่งอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ